โอเคค่ะ เวลาที่เราจะเข้าไปในเหมืองเพื่อที่ จะหาทองแดงเนี่ย เราต้องใช้ม้วนมิติด้วยนะคะ คุณสามารถใช้อีเตอร์ขุดแร่ในเหมืองได้ ลึกเข้าไปในเหมือง แล้วคุณจะพบโลหะและมณีหายาก หากคุณไปอีก ห้าสิบ เมตร คุณสามารถเข้าสู่พื้นที่ของทองแดงได้ คุณอาจหลงทางในเหมือง ดังนั้นคุณสามารถหาทิศทางอื่นได้ ในเวลานี้ ค่ะ ถ้าเรากดตรงมันจะเห็นมีตรงข้างบนมีคำว่า หก เมตร เห็นไหมคะ ถ้าเรากดเนี่ยมันจะมีอัตราบอกอยู่นะว่าถ้าเราไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเราจะเจออะไรอยู่นะคะ ก็ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ เราต้องใช้ไอ้นี่นะคะขุด ทีนี้นะคะ ถ้าจะไปทางซ้าย ไปทาง เอ้ย ไปทางซ้ายนะคะ ไปทางขวาข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย เลือกไปเลยนะคะ สักทางหนึ่งว่าจะไปทางไหนเนาะ คือไม่ใช่แบบขุด เอ่อ ไอ้นั่น <laughs> อย่างนั้นนะคะ อย่างที่ อย่างที่ตัวเกมบอกก็คือเราต้องขุดไปได้ให้ ให้ได้ ห้าสิบ เมตรเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ เมตรละ สิบสอง เมตรละ เราต้องเลือกสักทิศทางหนึ่งนะคะ ที่จะขุดไปข้างหน้าเนาะ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวชอบขึ้นบนเนาะ ก็เลือกสักทางที่ชอบก็แล้วกันค่ะ พอ ห้าสิบ เมตรแล้วเราก็น่าจะเริ่มได้ทองแดงเนาะ เจอทองแดงแล้วค่ะ โอ้ เราได้ทองแดงแล้วนะ บางครั้งนะคะ มันจะมีแบบกระพริบกระพริบนะคะ เป็นแสงแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทำให้เรารู้ว่าถ้าขุดแถวๆนั้นเนี่ย เราจะเจอ เอ่อ จะเจอทองแดงได้นะคะ เอ่อ แร่แต่ละอย่างก็จะมีสีวิ้งวิ้งไม่เหมือนกันด้วยนะ โอเค โห เจอเยอะเลยเนี่ย หรือว่าวันนี้เป็นวันโชคดีขุดทองแดงเจอง่ายหรือยังไง คุณลุงคะ ทำลวดแดงให้หนูหน่อย วัด ซ่อม อะไรเหรอ มาหาฉันมีธุระอะไร ช่วยผลิตลวดทองแดงให้หน่อย จะว่าไปก็ได้ แต่ว่านี่เป็น แร่ทองแดงจะต้องหลอมเป็นโลหะแดงก่อน ฉันถึงจะทำลวดทองแดงได้ แล้วหนูควรทำยังไงอะคะ ควรไปหาสตีฟให้เขาสร้างโรงงานหลอมมาก่อน ถ้าสร้างแล้วจะหลอมโลหะแดง โอ้ใช่ใช่ใช่ เหมืองลึกมากเลยนะ ข้างในมีมีเหมืองทองแดงเยอะมาก หากเธอต้องการขุดเข้าไปลึกๆแล้วก็ อย่าลืมมาหาฉันล่ะ ฉันจะสร้างพั่วดีๆให้ ไม่ว่าจะเป็นหินอะไรก็ขุดได้หมด อัปเกรดเหมืองแร่ เดวิดบอกว่าเหมืองแร่ไม่สามารถที่จะใช้ได้โดยตรง คุณจำเป็นต้องแปรรูปทองแดงก่อนถึงจะใช้ได้ งั้นต้องไปสร้างโรงงานหลอมหนึ่งหลัง เพื่อใช้แปรรูปโลหะแดง หากเตรียมวัตถุครบแล้วก็นำไปให้สตีฟขาดหินนะคะ โอเคเดี๋ยวไปหาหินแล้วก็ไปหาคุณลุงสตีฟกันเนาะเอาละเราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เราก็น่าจะกดไปที่เคาน์เตอร์ได้เนาะ แล้วก็ร้านค้านะคะ นี่ไง ไม่ใช่ โรงหลอมเหล็ก อ้าว ทำไมถึงเป็นโรงอาหารล่ะ แล้วโรงหลอมเหล็กหนูล่ะคะ เมื่อคฤหาสน์ถึง เลเวล สิบเอ็ด ก็จะเปิด quest โอเคค่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่สิบเนาะ เอ่อ เหลืออีกนิดนึง โอเค เรากลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวมาใหม่อ่ะ ครบแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ โอ้ อะไรเอ่ย โอ้ น้องพีทก็มา ฉันได้ยินว่าคุณทำงานหนัก มาก ไม่นานมาเนี้ย ฉันเลยจะมาดู ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาดูล่ะคะคุณปู่ เห็นว่าคฤหาสน์ค่อยๆฟื้นฟู ความโกรธที่ฉัน ความโกรธของฉันน่ะ มันก็ค่อยๆน้อยลงอะนะ ฉันมีความสุขมากที่เห็น ที่เห็นคุณตัดสินใจอยู่ที่นี่ เฮ้ๆๆอืม ไมก้า ในที่สุดคุณก็โตขึ้นแล้วมี แล้วก็ และมีความรู้สึกที่ดี ตอนนี้คุณปู่ของฉันและก็ฉันมั่นใจในตัวคุณแล้ว ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรที่มีคุณสมบัติเหมาะสมแล้วล่ะ ยังไงก็ตาม คุณไม่สามารถหยุดยั้งเรื่องนี้ได้ในอนาคตอันห่างไกล เอาล่ะ ฉันจะไม่พูดไปมากกว่านี้ ฉันหวังว่าความภูมิใจของคุณจะเป็นความภาคภูมิใจของเมืองนี้นะ ใช่คุณปู่หนูจำคำศัพท์เหล่านี้ถูกต้องเลยใช่ไหม คือน้องไปซ้อมมาเหรอคะ เนี่ยคือคำทั้งหมดที่ ปู่ฝึกที่บ้านมาที่หนูฝึกที่บ้านมานานเลย เก่งมากค่ะน้องพีท อ่ะอ่ะอืม พีทถูกต้องพีทพูดถูกแล้ว ฉันจะไม่พูดมากไปกว่านี้นะฉันหวังว่าความภาคภูมิใจของคุณจะเป็นความภาคภูมิใจของเมืองนี้นะ อ๋อค่ะ คือ คุณปู่ฝึกพูดจนน้องจำได้ <laughs> level up แล้ว ทีนี้เราก็ไปสร้างได้แล้วลุงสตีฟรอหนูก่อนนะหนูกำลังจะไป ลุงคะหนูกลับมาแล้วค่ะ สร้างได้แล้ว ดู quest แป๊บยังไงนะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วตอนนี้ไปที่ร้านช่างไม้ไปหาสตีฟให้ช่วยสร้างโรงหลอมเหล็กจากนั้นกลับไปหาเดวิดเขามีเรื่องจะคุยกับคุณอีก เฮ้ยเป็นคนที่มีงานรัดตัวยุ่งเหลือเกินสร้างหลอมเหล็กก่อนเนาะ ใช่ค่ะสร้างไว้แถวๆไหนก็ได้หน้าบ้านเลยแม่ใหญ่ๆเลย โอเค ทีนี้ก็ไปหาคุณลุงเนาะ คุณลุงคะ อัปเกรดเหมืองแร่ หืมอะไรเหรอหนูอยากอัพเครื่องมือค่ะ โอเคไม่มีปัญหาฉันจะสร้างให้เธอเอง เออใช่ใช่ใช่โล่ทองแดงอ่ะที่อยากได้คราวก่อนอ่ะฉันเอาไปให้หรือยังแล้วนะเขาฝากขอบคุณมาน่ะ ไปให้ตอนไหนหนูยังไม่ทันเอาอันนั้นมาให้ลุงเลยนะคะ คุณลุง ยังมีธุระเรื่องอื่นอีกไหม สอบถามแหล่งที่มาของเหมืองโบราณ เหมืองโบราณอ่า ช่างเหนือความความคาดหมายของฉันจริงๆแล้วเธอไปถามฟ็อกซี่หรือยัง เขามักจะพูดอยู่เสมอว่าเขาคือจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกที่ฝึกฝนมาร้อยปี ปริศนายิ่งนักบางทีเธออาจจะรู้เรื่องนี้ก็ได้ ฟ็อกซี่ผู้ลึกลับ ฟ็อกซี่ผู้ลึกลับถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ของเหมืองโบราณดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักสักคนแต่ฟ็อกซี่มักจะบอกว่าตัวเองเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ฝึกฝนมาแล้วร้อยปี เดวิดรู้สึกว่า เธอดูลึกลับแต่ ว่าคุณคุณลองไปถามเธอดูหน่อยก็แล้วกัน จะว่าไปนะ แล้วทำไมเราต้องอยากรู้เรื่องเหมืองโบราณด้วยล่ะ <laughs> ไม่เห็นอยากรู้เลย อยากรู้ก็ได้ โอเค ฟ็อกซี่ผู้ลึกลับ โอ้โหโหโห เด็กคนนี้มาหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ สอบถามแหล่งที่มาของเหมืองโบราณ ไอ้ย่า มันก็แค่เหมืองเก่าๆไม่ใช่เหรอ มันจะเหลืออะไรอีกล่ะ เออ จะว่าไปคุณพอจะจำน้องหมาของเฟย์ได้ไหม ช่วงนี้เธอค่อนข้างยุ่งๆ ไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงน้องหมา แต่เฟย์เขาเสียดายไม่กล้าขาย ดังนั้นฉันเลยจะมาถามว่าคุณสนใจอยากจะเลี้ยงน้องหมาสักตัวไหม ถ้าคุณรับเลี้ยงเอาไว้อย่างน้อยเฟย์ก็จะแวะไปเยี่ยมน้องหมาที่บ้านคุณได้บ่อยๆ มีคำตอบเดียวอีกแล้ว ค่ะ no problem โอ้โหโหโห เด็กคนนี้มีจิตใจดีจริงๆ แต่คุณจำเป็นต้องสร้างบ้านน้องหมาหลังนึงก่อนนะ น้องหมาก็คงอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวด้วยล่ะ แล้วควรทำยังไงเอ่ย โอ้โหโหโห ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปหาสตีฟให้เขาช่วยสร้างให้หลังนึงล่ะ บ้านสุนัขหนึ่งหลัง ฟ็อกซี่บอกว่าเหมืองทรุดโทรมแบบนั้นจะยังมีประวัติอะไรได้อีก เธอกำลังขมวดคิ้วกังวลกับบางอย่าง ช่วงเนี้ยเฟย์ค่อนข้างยุ่งจนไม่มีเวลาดูแลหมาของเธอ ฟ็อกซี่หวังว่าคุณจะช่วยรับมันไปเลี้ยงดูให้ แบบว่าเฟย์ยังสามารถไปเยี่ยมมันได้บ่อยๆ แต่คุณจำเป็นต้องสร้างบ้านสุนัขให้กับน้องหมาก่อน ไม่อย่างนั้นน้องหมาคงวิ่งป่วนเปี้ยนไปทั่วทุกทิศแน่ๆ งั้นรีบไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเถอะ ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> ค่ะ ไปหาของก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> โอ้ โรงงานหลอมเสร็จแล้ว งานก็สวัสดีไมก้า ฉันมาดูว่าเธอทำเป็นยังไงบ้าง หนทางของมือใหม่ไม่ง่ายเลยจริงๆ <laughs> อืม ฉันจะสอนเธอ ก่อนอื่นเลย ใส่อาหารลงไปในรางหญ้า ใช่ ที่นี่ใส่อาหารสัตว์ลงไป ที่วางแค่นั้นก็เสร็จแล้ว จากนั้นตามฉันมา เรามักจะปล่อยสัตว์เพื่อให้มันทำให้เราอารมณ์ดี พวกมันจะเข้าออกจากทางนี้ เธอสามารถเปิดปิดประตูได้จากด้านนอกของเล้าไก่ เพื่อความสะดวก จงเปิด ประตูเปิดปิดจงอยู่ข้างนอกทั้งหมด นอกจากนี้ ถ้าแน่ใจว่าสัตว์อยู่ด้านในหมดแล้วค่อยปิดประตู ไม่เช่นนั้นพวกสัตว์อาจจะสูญหายได้ มา ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เรียกสัตว์กลับ เรียกสัตว์กลับ ละครั้งเนี้ย เรียกพวกมันกลับมา แต่อย่าเปิดประตูนะ อย่าปิดประตูนะ เดี๋ยวพวกมันจะเข้าไม่ได้ แต่พวกมันฉลาดที่สามารถรู้ได้ว่าเสียงระฆังไหนเป็นบ้านของมัน แม้พวกมันจะกลับบ้านช้า แต่พวกเขาจะไม่ออกไปอีก เมื่อได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น <laughs> เข้าใจหรือยัง จะต้องดูแลพวกมันให้ดีๆนะ เอาละ ฉันต้องกลับบ้านไปดูลูกแล้วล่ะ ลาก่อน ตอนนี้ลงสัตว์เรายังว่างอยู่เลยเนาะ คุณลุงเขาเคยบอกว่าคุณลุงเขาจะให้ น้องไก่เราไม่ใช่เหรอ คุณลุงคะ น้องไก่หนูล่ะ โรงเรือนหนึ่งหลัง เลือกสำหรับ ได้ได้คุณรอสักครู่ฉันกำลังจะจับลูกเจี๊ยบมาให้คุณ โอ้ เดินไปไกลเลย น่ากลัวว่ะ อะไรเนี่ย เดินดุมๆมา ฉันพูดว่า ไมก้า คุณยิ้มอะไรอ่ะ ไม่รู้จริงๆว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ดูสับสนเหมือนแต่ก่อนเลยนะ ฉันสงสัยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ทำให้สับสนอยู่เสมอ มีเรื่องอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำกัน เออ แล้วคืออะไรเอ่ย เอาอีกแล้ว ทำไมคุณถึงดูสับสนแบบนี้ตลอดเลยนะ ฉันพูดถึงคุณเนี่ยแหละ กว่าจะตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ เวลาก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ทำไมยังไม่ไปทักทายทุกคน ไม่ไปบอกทุกคนล่ะ อ๋อ พอดียุ่งยุ่ง ก็เลย พูดเยอะเลย ท่าทีของคุณนี่มันหมายความว่ายังไง เฮ้ย ฉันขี้เกียจที่จะพูดกับเธอละ งั้นไม่ต้องพูดก็ได้นะ <laughs> โอ้ หืม เมื่อวานคุณลากพ่อฉันไปกินเหล้าอีกแล้วนะ เอา เอาแล้วไง แพ้รับบาปตัวใหม่มาแล้วจ้า อุ้ย โอ้โห เดินหนี เดินหนีเลย <laughs> หยุดการ โอ้ย รอดแล้วใช่ไหม รอดแล้วเนาะ คุณยังทำอะไรอยู่ที่นี่ เมื่อกี้ฉันพูด ฟังชัดแล้วนะ ค่ะ ฟัง ดี ไปเถอะแม่คุณ ยินดีด้วยกับคฤหาสน์ โปรดรับสนดำกระถางนี้ไว้ น้ำใจเล็กๆ อย่าได้เกรงใจ อาดัม หืม อาดัมให้มาเหรอ เออ หวังผลอะไรป่ะคะเนี่ย <laughs> คิดไว้ดี คิดไว้ดี มามามา ทุกคนก็โตหมดแล้ว ดื่มเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ เอลล่า อ๋อ ดื่มเต็มที่จริงๆด้วย เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะคะ สหาย ฉันดีใจมากที่คุณอยู่ที่นี่ เอาละ ขอให้ชีวิตของคุณพบเจอแต่เรื่องดีๆนะ คุณปู่ส่งอะไรมาให้คะเนี่ย พวงพริกเหรอ พวงพริกเนี่ยนะ หินก้อนนี้สวยจัง แค่ได้มองก็รู้สึกอารมณ์ดีแล้ว คุณปู่สอนให้มีน้ำใจกับเพื่อน ฉันยกนี้ให้คุณละกัน จากน้องพีชสินะ น้องน่ารักอะใจดีให้ของมีค่าด้วย โอ้โห สุดยอด ใจปั้มมากหนู แม่สอนให้ต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่ ฉันมีของเล่นมากมาย แต่จะลืมเอามาด้วย ฉันเพิ่งเจอสิ่งนี้ แม้จะดูเก่าไปหน่อย แต่หาไม่ได้ง่ายๆตามทั่วไป ผู้อำนวยการตามตื้อฉันตั้งนาน แต่ฉันก็ไม่เคยให้ คุณชอบมันไหม น้องจัสติน ให้อะไรพี่ก็ชอบหมดเลยจ้า นี่เป็นสลัดผักที่ฉันชอบที่สุด คุณแม่ทำมาจานนึงพอดีเลย คุณลองไหม ดีต่อสุขภาพมากเลยนะ เจสซี่ สมกับเป็นเธอจริงๆ สลัดผักอะเนาะ <laughs> ดีต่อสุขภาพ คุณพ่อให้ทำมาให้ ของขวัญเนี่ยก็ไม่ได้พิเศษอะไรหรอก แต่พ่อมักจะบ่นให้หาของตอบแทนคืนตลอดเลย ลูลู จริงๆก็ไม่อยากทำเสียงลูลูแบบนี้เลย แต่คือแบบอารมณ์ feel ลูลูต้องประมาณนี้แน่ๆ <laughs> ของชิ้นเนี้ยอบอุ่นมากเลย แต่ถ้าเผื่อว่าคุณใช้มันไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะลองหา ดูนะว่ายังมีของชิ้นอื่นพอได้ไหม น่ารัก ส่ง สมกับเป็นเฟย์เหมือนกันนะ ส่ง แต่น่าจะเป็นขนแกะมาให้ ขอบคุณนะจ๊ะ เด็กน้อย นี่เป็นน้ำหวานที่ฉันกลั่นเอง ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับของฉัน เธอต้องชอบมันแน่นอน โอชิ แม่ยายเราสินะ แม่คุณหมอ <laughs> แม่ยาย เหมารวมเรียบร้อย ฉันไม่รู้ว่าคุณชอบดื่มอะไร เลยขอมอบน้ำผลไม้ผลิตภัณฑ์พิเศษจากบ้านเกิดฉัน แต่ว่าคุณยอมหันหลังให้กับเมืองใหญ่ เพื่อที่จะอยู่เมืองเล็กๆแบบนี้เหรอ หากฉันมีเวลาจะแวะเข้าไปทำความรู้จักกับคุณ แอนดี้ไม่ใช่ว่า <laughs> เรารู้จักกันอยู่แล้วหรอ แต่งั้น